ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แฟนคลับคุณผู้ชมที่รักครับนะจิตครับ ผมเชื่อว่ามีคนอยู่คนหนึ่งนะจิต
อ่าครับ
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีวันนี้ที่อาการหนักแบบนี้
อ่า
อาการหนักที่ชนิด
<laughs>
ที่ จะใช้คำแบบภาษาชาวบ้านว่า หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีก็น่าจะได้นะจิต สำหรับ
ประเภทติดเตียงอยู่ที่นี่
สำหรับพรรคเพื่อไทย ทักษิณแล้วก็อุ๊งอิ๊งยามนี้นี่ น่าจะใช้คำนี้ได้เลยนะจิต
ครับใช่ไม่มีดีเลย
คือมันหาอะไรที่ เป็นผลด้านดียากมากสำหรับเพื่อไทยตอนนี้ คือที่ผ่านมานี่ตั้งแต่
ครับ
ทักษิณกลับมาบ้านแล้วตั้งรัฐบาลเพื่อไทยได้เนี่ยนะเป็นรัฐบาลผสมเนี่ย นายก
ครับ
เพื่อไทยสองคนคือเศรษฐาแล้วก็มาอุ๊งอิ๊ง
ครับ
ไม่มีผลงานที่ ที่เป็น ที่สามารถแบบ พูดอย่างสง่าผ่าเผยได้เลยนะจิต
ว่านี่ของฉันนะผลงานเด่นผลงานเด่นนะไม่มี
ใช่ ใช่
ไม่มี
แล้วแต่แต่ว่าตอนตอนหลังนี่เพิ่งมามีนะจิตวันก่อนผม
แต่ อืม มีอะไรอ่ะ
<laughs> นั่งดูข่าวแล้วผมขำขำนะจิต
มีมีข่าวมีอะไรผม
เขาบอกว่านะจิตเขาบอกว่า เขาบอกว่า ตอนเนี้ยทหารเนี่ย ยังยึดปราสาทตาควายไม่ได้ นะจิต
อ่าอ่ายึดเรายึดอะไรได้บ้าง
แต่ว่าแต่ว่ารัฐบาลเพื่อไทยยึดเขากระโดงได้แล้วนะจิต
อ่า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 เป็นผลงานชิ้นเอก <laughs> ปราสาทเขาตาควายปราสาทอะไรต่างๆแหละเขากระโดงนี่สำเร็จแล้วอ่าอ่าอ่า นี่แหละครับคือผลงาน
โอ้ย
คุยได้ อ่าอ่า
อ่ะมืดแปดด้านนะจิตเพื่อไทยคือคือตอนนี้เนี่ยมันเหมือนอาการ
แต่ แต่ไม่รู้
เพื่อไทยเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยทั้งนายกทั้งทักษิณนี่นะ เหมือนคนอยู่ในอาการมืดแปดด้านนะนะจิต
ปรับ
มันมองไม่เห็นทางไปอ่ะมันมองไม่เห็นทางไปอ่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือ มันยังไงดีล่ะครับพอพูดจากตอนเนี้ย ตั้งแต่มามันไม่มีผลงานอะไรที่โชว์ได้ล่าสมมติว่าถ้าเป็นพูดตอนนี้แล้วนะครับถ้าพูดถึงรัฐบาลคนก็นึกถึงเพื่อไทย ถ้าพูดถึงการเมืองตอนนี้คนก็นึกถึงเพื่อไทย เพราะบทบาทของเพื่อไทยตัวนี้ค่อนข้างจะน่าจะเด่นแต่ปรากฏว่าที่เด่นมามีแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นเลย การเมืองอ่อนแอก็เพราะใครการเมืองรัฐบาลอ่อนแอก็เพราะใครหนีไม่พ้นสักอย่างเลยครับมันมันไปไหนมันไปไม่ได้ คือถ้าเราจะพูดถึงอ่าอ่าอย่างอย่างสมมติว่าการเมือง เพื่อไทย ภูมิใจไทยเขาเพิ่งโผล่มาตอนคุณอนุทินไปโพสต์อะไรนั่นนะฮะแล้วก็หายไป พรรคประชาชนเขาก็มีจุดยืนของเขา นะครับซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนคือพรรคประชาชนเขาก็มีจุดยืนมีมีการคิดความสร้างสรรค์ไม่น้ำเน่า ถ้าเป็นฝ่ายค้านเมื่อก่อนฝ่ายค้านจะดังเลยพูดยังไงเพราะฝ่ายค้านจะคือตัวอิจฉาตอนนี้นางเอกกำลังจะตาย ตัวอิจฉาต้องรุ่งตามหลักแต่ตัวนี้
ครับ
เนื่องจากพรรคประชาชนเขาไม่เล่นบทอย่างนั้นเขาก็เล่นบทเป็นเป็นเชิงสร้างสรรค์เป็นอีกจุดหนึ่งของเขาแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเป็นตัวอิจฉาเมื่อก่อน พรรคการเมืองอ่าเพื่อไทยตายแน่หรือจะโดนกระทำหรือยังไงก็ไม่รู้หรืออาจจะฟื้นหรืออาจจะพลิกเกมยังไงไม่ไม่แน่ใจแต่เนื่องจากมันเป็นปมไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามองให้เห็นนะครับที่มืดแปดด้านผมพูดแค่สามด้านพอเพื่อไทยมีทางไปอยู่สามอย่างตอนนี้ เดินหน้าลุยต่อไป ยุบสภา ลาออก พูดถึงเดินหน้าเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเอาไฟฉายมาสักอันพอเห็นทางไหม มันจะเดินหน้าแบบไหนผมว่ายังคิดไม่ออกเพราะแต่ละคนเดินหน้านี่คือหนึ่งคุณต้องเดินหน้า หนึ่งกอบกู้เศรษฐกิจ เรื่องกัมพูชา คือพูดกันตรงๆนะโดยปกติผลงานก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นอยู่แล้วพอมีเรื่องกัมพูชาเข้ามาอย่างที่เราเคยพูดเหมือนถูกตีแสกหน้าสลบเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่อง มันมาจากเหมือนกับเรื่องส่วนตัวทำให้เป็นสงครามประเทศประมาณอย่างนั้นเลยมันกลายเป็นว่า คุณทักษิณเข้าไปมีบทกับคุณฮุนเซนทะเลาะกันแล้วเอาชาติเข้าไปเป็นเดิมพันอย่างนี้ หนักเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีกครับจมไปเลยและตอนนี้ทำยังไงได้เพราะฉะนั้นคุณจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องกัมพูชาที่คุณจะดูเหนือมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะไปจัดการเรื่องการทูตยังไงเรื่องเจรจาอย่างไรตอนนี้ทุกคนเขาก็ พูดง่ายๆดูคลิปดูอะไรที่เขาออกมากันแน่กันแหนเพื่อไทยทั้งนั้นไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์เลย อ่าเขมรก็ออกมาด่าเราได้ทุกวัน
ไม่ใช่ นะจิต นี่ไม่ใช่กันแน่กันแหนอย่างเดียวนะหลายคนนี่ด่าเลยนะจิต
ครับ ใช่ใช่ใช่
ด่าแบบต้องใช้คำว่าด่าแบบสาดเสียเทเสียเลย
อ่า
ด่าเหมือนหมูเหมือนหมาเลย แบบนั้นเลยอ่ะนะจิต
การแก้ก็ต้อง แกแน่กันแหนอย่างรุนผมพยายามใช้คำว่าแกแน่กันแหนจริงๆคือเอามาด่านั่นแหละครับ
อะ
ก็คือเอามาด่าคือไม่มีดีเลยครับเพราะว่าอะไรมันคือชาติใครพูดยังไงก็ถูกครับเพราะคุณเอาประเทศไปเดิมพันอย่างนั้นพูดกันง่ายๆนะพูดเขาด่ายังไงก็ถูกไม่มีใครผิดพอพูดถึงกัมพูชาพูดถึงเขมรผมเรียกติดปากว่าเขมรก็แล้วกัน มันเป็นเรื่องที่ คนยับรับไม่ได้คนไทยรับไม่ได้ไม่มีคนไทยคนไหนรับได้เรื่องพวกนี้เพราะนั้นมันคือการจมเข้าไปของเพื่อไทยและคุณจะแก้อย่างไร ภาพที่จะต้องล้างได้นั่นคือคุณจะต้องทำอย่างไงก็ได้ให้มีความเหมือนว่าเราถือไพ่เหนือกว่า แต่ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณภูมิธรรมกระดิกตัวเฉยๆนี่ก็ถูกด่าแล้วพูดง่ายๆเพราะ เขารบกันจะฆ่าตายเราต้องการสันติภาพเราต้องเจรจาโอ้โห อีกคนหนึ่งมันด่าคุณมันตบหัวคุณแล้วคุณบอกเจรจา และประชาชนคิดยังไง ประชาชนเขาตบหัวรัฐบาลนี่มันเหมือนตบหัวเพื่อไทยมันเริ่มตบหัวประชาชนคนไทยนะครับ ในกรณีของเขมรนะครับไม่ว่าคุณฮุนเซนจะพูดอะไรพูดพูดเลยมันเหมือน ด่าคนไทยมันเหมือนแล้วคุณมาบอกเราต้องเจรจาเจ้าต้องสันติภาพโดนสิครับโดนสิครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาเอาสะใจนะครับแต่คุณจะทำอย่างไรให้เรารู้สึกว่าเรามีความถือไพ่เหนือกว่าทั้งที่ถ้าพูดถึงกัมพูชากับประเทศไทย มันคนละเรื่องเอาจริงๆเศรษฐกิจกองทัพทุกอย่างก็มีเรามี เอส หก กัมพูชายังไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็บอกเราไม่กลัวเราสู้ต่อไปเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้คุณจะเดินหน้าอย่างไงที่คุณบอกว่าตอนนี้โอเคสันติภาพมาแล้ว อ่าผมเนี่ยคุณจะเจรจาขั้นตอนคุณเจรจาอย่างไงคุณจะให้เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันเหนือกว่านะคุณมาอย่างนี้นะคุณเป็นอย่างนี้นะตรงนี้แหละครับที่จะเป็นผลงานที่คุณจะสามารถสร้างได้ในการเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนเรื่อง คือตอนนี้มันมีอยู่ที่คุณจะเดินหน้ามันมีอยู่สามปมร้อนที่คุณต้องแก้นั่นก็คือหนึ่งเรื่องกัมพูชา สอง เรื่องเศรษฐกิจ ทำ ภาษีให้เรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะเดินยังไงทีนี้ไม่ใช่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อก่อน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ทำอย่างนั้นน่าจะฝ่ายยังไงแต่ตอนนี้เขา เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณจะทำยังไง เท่ากับอาเซียนทั้งประเทศไม่มีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในอาเซียนตอนนี้คุณสามารถดีบางทีบางประเทศเสียเปรียบด้วยพม่ากับลาวหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ไม่มาเพราะฉะนั้น คุณจะเดินเกมอย่างไร ที่จะทำให้เราหนึ่งสามารถส่งออกสามารถที่จะค้าขายกับสหรัฐตามอะไรได้ ส่วนปมร้อนที่สามก็คือเรื่องคดีไม่ว่าจะเป็นคดีอุ้งอิงคดี คุณทักษิณคดีอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะคดีอุ้งอิงเรื่องคลิปเสียงเรื่องอะไรที่เขา ที่ศาลกำลังจะ คือจะคงจะ
คือ
ต้องนัดเพราะตอนนี้
คดี คดีนี่นะจิต
ฝากผม
คดีนี่มันมันก็พูดยากอะตอนนี้ต้องบอกว่า
ครับ
คดีของทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยนะทั้งทักษิณทั้งอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ มันอยู่ในเงื้อมมือของ ของผู้มีอำนาจอะพูดได้ง่ายผมพูดได้แค่เนี้ย เขาจะบีบหรือจะคลาย
ครับนั่น
บีบก็ตายคลายก็รอดประมาณนั้นเพราะว่าแล้วแล้วนะจิตจับตาดูเดือนนี้นะเดือนนี้เดือนสิงหาเนี่ย
ที่ ที่จะไอ จะดูก็ ครับ ครับ อ่าอ่า
เต็มที่เดือนกันยา คดีทุกอย่างของพ่อทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยจะจบนะ
ครับ นั่นนะจบในเดือนกันยานี้
คดีอุ้งอิงเนี่ยเอาแค่คดีเดียวก่อนยังไม่พูดถึงคดีอื่นนะเอาแค่คดีคลิปเสียงนี่นะจิ๊ด ที่ถูกไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะโดนเชือดหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าปล่อยให้รอดหรือว่าจะเชือด
อ่านี่แหละ
เชือดนี่คือตกเก้าอี้เลย
ครับ
ถ้าไม่ลาออกเสียก่อนถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกเสียก่อน
คือตกเก้าอี้เลยครับ ครับ
แต่ว่า มันก็มีคนบอกว่า ก็มีนักข่าวไปถามว่าตกลงอุ๊งอิ๊งจะลาออกไหมไปถามหมอ น่าจะเป็นหมอมิง
หมอมิ้งหมอมิ้งหมอมิ้งไม่ลาออก
หมอหมอมิงบอกว่าคงไม่ลาออกอะไรเงี้ย
ครับ
คือคือคือมันอย่างนี้นะจิ๊ดมันก่อนเนี้ยมันจะมี
ครับ
การพูดถึงเรื่องว่า อุ๊งอิ๊งไม่น่าจะไปเสี่ยงนะเพราะถ้าจะโดนแบบเศรษฐานี่คือจบเฮเลยนะชีวิตทางการเมืองจบเฮเลยนะ
ครับครับ จบเลยครับ
แล้วก็คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจะผูกพันทุกองค์กรเลยนะคุณจะไปเกี่ยวข้องกับองค์กรอะไรต่างๆไม่ได้เลยนะตามกฎหมายเนี่ย
ครับ ครับ
แต่มันก็มีคนบอกว่าถ้าลาออกเนี่ยมันก็จะจบก็คือศาลก็จะยกคดีทิ้งไป
อ่า อ่า
แต่ก็มีคนที่รู้กฎหมายและมนุษย์ลึกๆหน่อยก็บอกว่ามันมีบางวรรคอยู่ในมาตราที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละถ้าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเจ้าตัวผู้ถูกร้องเนี่ยก็คือตัวนายกเนี่ยลาออกเนี่ย มันไม่จำเป็นเสมอไปว่าศาลจะยกคดีทิ้งไป
ครับ อ่าอ่า
หรือตัดจบไปเหมือนแบบกรณีของของอะไรอะของทนายอะไรที่
อ่าอ่า
ที่สมัยรัฐไอตอนที่เศรษฐาเป็นนายกอ่ะแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
อ่า
ไอ้ทนายถุงขนมอ่ะ
ครับ
คือกรณีมัน
อ่าครับครับ
เขาบอกว่ามันบางกรณีคือมันจะมีอยู่วรรคหนึ่งในกฎหมายเนี่ยเขาเขียนทิ้งไว้ ว่า
ครับ
มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าถ้ามองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ยศาลสามารถที่จะดำเนินว่าคดีให้คดีมันเดินหน้าต่อไปได้แม้เจ้าตัวผู้ถูกร้องจะลาออกแล้วก็ตาม
โอเค ครับ
เออ
ครับ
มันมีมุมนี้อยู่นะเจ๊ซึ่งเราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไปสนใจมันนะทุกคนก็จะพูดบอกว่าโอ๊ยถ้าลาออกก็จบลาออกก็จบ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่แน่นะนะจิ๊ด
ก็ ครับ
เนี่ยถึงบอกไงว่ามันอยู่ในมือของผู้มีอำนาจอ่ะจะบีบก็ตายจะคายก็รอดทั้งพ่อทั้งลูกตอนเนี้ย
ตรงนี้ อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับอ่ะอ่ะอย่างที่บอกคุณทักษิณมีดีลอะไรที่เราพูดกันมีเรื่องอะไรมีอำนาจมีอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วนาทีสุดท้ายจริงๆนะ ผมก็ยิงว่าคุณทักษิณน่าจะได้กลิ่น ให้ลูกลาออกก่อนแต่ตอนนี้ต้องยืนยันว่าไม่ลาก่อนขืนยืนยันว่าอาจจะลาออกมันพูดไม่ได้อ่าถ้าเกมการเมืองจริงมันพูดไม่ได้ ก็ต้องยืนยันว่าไม่ลาออกไม่ลาออกแต่นาทีสุดท้ายจริงๆ
นะจิต ถ้า นะจิต คุณผู้ชม
ครับ
จำไว้อย่างนี้เลยนะถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออก ก่อน
ครับ
ก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณา วินิจฉัยหรือว่าตัดสินนะ
กับ
ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกแสดงว่าคุยกันข้างหลังเรียบร้อยแล้ว
กับ กับ อ่า คือจะลาออกหรือไม่ลาออกนี่คุยกันหมดแล้วครับ <laughs> ว่ากันตรงๆเลยเอาจริงๆ เออถ้าลาออกก็คือโดน
ถ้าลาออกนะจิ๊ดถ้าลาออกแสดงว่าจะมีการเปลี่ยนอะไรขนาดใหญ่ในเรื่องรัฐบาล
แน่นอนครับแน่นอน
อาจจะไม่ได้
ถ้าไม่ลาออก
เอ่ออาจอาจจะเป็นนายกที่คนไทยอาจจะไม่ได้คิดว่าเออ
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
จะได้คนนี้มาเป็นนายกหรือเปล่า
อ่ะ
คือคือถ้าลาออกนี่โอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในรัฐบาลนี่มีความเป็นไปได้สูงมาก
เป็นไปได้ กับคือแน่นอนว่าต้องต้องเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับทั้งลาออกทั้งไม่ลาออกนี่ มันโอเคมันจะเป็นโจทย์ที่ต้องคิดกันทั้งสิ้น จนกระทั่งเรายังคิดว่าแม้กระทั่งว่าบทเหล่านี้มันคืออะไรมันเหมือนบทนะพูดง่ายๆอย่างที่เราพูดไปแต่แรกมันเหมือนบทแต่โอเคเราเอาว่าเอาเป็นว่าเป็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกันแล้วกันที่เขาจะพิจารณาซึ่งคดีคุณอุ๊งอิ๊งเรื่องคลิปเสียงนี่ มันก็มองได้หลายอย่างถ้าจะพูดแล้วเอามองด้วยแต่เจตนาคือจะเป็นประโยชน์แต่อ่อนหัดอ่อนเชิงโดนเขี้ยวโดนไอ้เขี้ยวมันแก้อะไรอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็โอเคอาจจะเป็นเรื่องผมถือว่าเป็นเรื่องพิจารณาคดีกันแล้วกันเป็นเรื่องไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบทนะฮะเอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเส้นทางของการเดินหน้า มันก็ยังมีขวากหนามอยู่ที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่า คดีความเรื่องเศรษฐกิจเรื่องฮุนเซนเรื่องฮุนเซนนี่ปัญหาใหญ่มาก เพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่บอกว่าไม่ใช่ฮุนเซนปัญหาใหญ่นะครับแต่ภาพพจน์ของเพื่อไทยภาพพจน์ของคุณทักษิณเป็นเรื่องใหญ่มากที่จะต้องแก้ที่ต้องทำไม่ได้ ขนาดผมพูดถึงขนาดคุณเซนกล้าเล่นกับคุณขนาดนี้ถ้าคุณไม่กล้าเล่นกับเขา เขาก็คิดว่าหนึ่งมีผลประโยชน์อะไรกันแน่นอนและผลประโยชน์ส่วนตัวไปเดิมพันประเทศชาติตรงนี้ที่เป็นเป้าที่เป็นแผลของอยู่ว่าเอาผลประโยชน์ส่วนตัวไปแลกกับเอาชาติไปแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวนี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณต้องแก้ตรงนี้ให้มันได้ฮุนเซนเรื่องเล็กเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว เอาประเทศชาติ ไปแลกกับประเทศชาติตรงนี้ที่มันถูกหาว่านะครับเพราะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันจะเป็นเรื่องใหญ่ ในขณะเดียวกัน อีกอีกประเด็นต่อมาคือเรื่อง ยุบสภา เอ้ย ยุบสภาณวินาทีนี้นะผมไม่คิดว่าเพื่อไทยจะกล้า เพราะถ้า ถ้ายุบ เรียกว่ายุบสภาเอาหนีไปก่อนสมมติว่าหนี หนีคดีหนีอะไรก็แล้วแต่พอเท่ากับลุงลิงลาออกอยู่แล้วก็พ้นจากยุบสภานี่ก็พ้นจากนายกไปแล้วพูดง่ายๆก็เหมือนลาออกนั่นแหละ อ่าผมผมตีอย่างนี้เลยนะเหมือนลาออกเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงก็อีกเรื่องหนึ่งการยุบสภา แต่ว่ามันจะต้องเลือกตั้งภายในเก้าสิบวันหกสิบวันก็ว่ากันไป ซึ่งแน่นอนว่าการเลือกตั้งนี้มันไม่เกิดผลดีกับเพื่อไทยเลย ถ้าไม่เกิดผลดีกับเพื่อไทยเพื่อไทยไม่ได้กุมอำนาจอีก ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับเพราะ มันก็ยังมี คดีที่ค้างค้าง อ่าเอาตามเรื่องเก่าๆที่เราเคยพูดคือถ้ายังถ้าคุณไม่มีอำนาจคุณจะเอาอะไรไปต่อรองกับเขา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะซึ่งมันเป็นกฎเรื่องใหญ่มาก เพราะนั้นการยุบสภานี้ผมอยาก คือคุณจะต้องมั่นใจ คุณต้องทำเรื่องเขมรให้จบก่อน คุณต้องทำเรื่อง การค้าเศรษฐกิจให้จบก่อน นี่แหละมันถึงจะนำไปสู่การยุบสภาได้แล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้จะจบได้ง่ายๆหรือ โอเคเรื่องคำกับ
ไม่นะคิดเรื่องเรื่องอื่นเรื่องอื่นไม่เท่าไหร่เรื่องคือคือมันเป็นเรื่องใหญ่แหละเรื่องเรื่องปัญหา
ครับ
รบกับเขมรนี่นะ แล้วก็เรื่องภาษีภาษีทรัมป์เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่แต่ว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยมันไม่มันไม่ผูกพัน
กับกับ กับ
ทางกฎหมายในกับกับเรื่องรัฐบาลเนี่ยนะจิ๊ด
ครับครับ
เรื่องเรื่องที่รัฐบาลจะต้องเคลียร์ให้จบถ้าจำเป็นนะมันก็คือเรื่องงบประมาณปีหกเก้านะจิ๊ด
นั่นนั่นแหละ นั่นแหละครับ
คือ มันอาจจะไม่ไม่เชิงผูกพันทางกฎหมายแต่ว่าถ้ามันคาไว้เนี่ยแล้ว
ใช่
ไปต้องไปเลือกตั้งก่อนเนี่ยกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย มันจะไปเข้าข่ายตอนที่เปลี่ยนจากรัฐบาลลุงตู่มาเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยจำได้ไหมไอ้ตอนนั้นแหละโอ้กว่าจะได้รัฐบาลและกว่าจะตกลงเถียงกันเพราะว่าเขาไปยื้อไม่เอาไม่ยอมให้พิธามาเป็นนายกอะไอ้ฝ่ายฝ่ายเผด็จการไอ้ฝ่ายพวกอนุรักษ์อะไอ้พวกฝ่ายที่อำนาจนอกระบบอะไรทั้งหลายไม่ยอมให้พิธามาเป็นนายกนะที่จำได้ไหมตอนนั้นยื้อกันและสุดท้ายเนี่ยเพื่อไทยก็พลิกขั้วไปจูบปากกับฝ่ายอนุรักษ์กับพวกลุงจำได้ใช่ไหม
ใช่ ครับ อ่า
นั่นแหละและไอ้งบประมาณมันก็ลากมามันไม่ได้ผ่านสภาสักที
อ่า
มันเลยทำให้การใช้งบประมาณล่าช้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าจะยุบสภานี่ก็ผมว่า
ใช่นี่แหละครับ
ถ้าเกิดไม่ฉุกเฉินจริงๆเนี่ยนะต้องให้งบ ปีหกเก้าเนี่ยผ่านสภา
ต้อง
ผ่านรัฐสภาเรียบร้อยก่อน
ไม่ ไม่งั้นมันก็จะเป็นแผลสำหรับคุณอีกเพราะมันคือเศรษฐกิจบ้านเมืองไทยตอนนี้เรื่องผมยังบอกว่าเรื่องเขมรนะเรื่องเล็กเลย
ใช่
ถ้าเอาถ้าคุณใจถึงคุณเอาก็ได้แน่ เพราะเขาไม่มีอะไรที่จะต้องมาต่อรองกับเรามากมายเลยแต่คุณใจถึงไหมมีผลประโยชน์ส่วนตัวแค่ไหนมีผลประโยชน์อันแค่ไหน มันแก้ได้ไม่ยากถ้าพูดภาษาเรานะครับแต่พูดภาษาเขาอาจจะมีอะไรสักอย่าง แต่เรื่องที่มันเป็นปัญหาก็คือเรื่องเศรษฐกิจซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากคุณยุบสภาณวินาทีนี้ บ้านเมืองเราจะเดินหน้ายังไงมันก็มาช้าอีกปกติก็ ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็จะ มันจะแย่กันอยู่แล้วประชาชน มีกินมีใช้หรือเปล่าคุณก็เห็นกันอยู่ว่าเป็นยังไงการเงินเป็นไง เอส เอ็ม อี เจ๊งไปกี่รายแล้วผมอ่านข่าวอย่าง เอส เอ็ม อี ตรงนี้จะจมจะเจ๊ง เอส เอ็ม อี เปิดอย่างนี้มัน มันไม่ได้แม้กระทั่งไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณว่าจะดัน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 น่ะมันได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าหากเศรษฐกิจไม่กระเตื้อง แล้วยังงบประมาณไม่มาอีกเฮ้ยไม่อยากพูดว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนแล้วคุณก็จะเป็นเป้าใหญ่มากขึ้นเพื่อไทยก็จะอยู่ในเป้าหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเรื่องยุบสภาณวินาทีนี้ คงยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพพจน์ของคุณหรือการเลือกตั้งข้างหน้าเพราะฉะนั้น อาจจะลากไปจนถึงงบประมาณ แต่ถ้าไปถึงตรงนั้นณตรงนี้คุณจะแก้ปัญหายังไงคุณจะสร้างเกมยังไงให้มันเกิดขึ้น เอากัมพูชาให้รอดก่อน หลังจากนั้นก็มาเรื่อง เรื่องเศรษฐกิจเรื่องทำเรื่องอะไรอย่างน้อยมีแผนการที่แน่นอนขึ้นมานะครับส่วนเรื่องคดีของคุณอุ๊งอิ๊ง หรือคุณทักษิณก็แล้วล่ะมันคงเป็นเกมอะไรสักอย่างที่คุณจะต้องอยู่ในอำนาจตรงนี้มันจะเป็นการการต่อรองมันจะเป็นการต่อรองที่ดีขึ้น มันจะทำให้อยู่ได้ไม่อยู่ได้เพราะนั้นที่ตอนนี้ที่มืดแปดด้าน มันมืดจริงๆเพราะ นั่นแมวผู้บริหาร เจ้าของพรรค
ครับ
นายกอยู่ในสภาพไหน เหมือนถูกมัดมือชกอ่ะ แล้วคุณจะไปบริหารประเทศยังไง แล้วก็ มือรองคุณขึ้นมาคุณภูมิธรรม รักษาการนายกมือขวา นั่นเป็นไงครับเหมือนคนมือขาดเลย
ผมว่านะจิตไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยมืดแปดด้านนะ
ครับ
ไอ้ผู้มีอำนาจที่คุมเกมประเทศไทยอยู่ตอนนี้ก็เริ่มมืดแปดด้านเหมือนกันนะ กูจะเอาไงเพราะว่ากูจะเอาไงดีไอ้ไอ้คือนะจิตลองมาดูภาพรวมนี่นะ
ใช่ คุณจะเอาไงดี ครับครับ
จะบอกให้ ทักษิณกลับมาแล้วภารกิจหนึ่งมาลุยกับพวกพรรคตระกูลส้มเนี่ยนะ
เออเออ
ก็พรรคพรรคตระกูลส้มนี่พยายามจะ ไปจัดการเขาทุกวิถีทางแล้ว เครดิตความน่าเชื่อถือเขาก็ยังสูงอยู่ความนิยมก็ยังสูงอยู่
อ่า
คือพยายามทุกอย่างแล้วก็ยังโค่นไม่ลงอ่ะพูดง่ายๆยังเอาไม่ลงอ่ะ
ใช่ อ่าอ่า
ตั้งเพจ
อ่าอ่า
มาด่าทำ ไอ โอ อะไรสารพัดเนี่ยนะ
สารพัด
แล้วนาจิตไปดูไอ้พรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหลายเนี่ยนะที่เป็นแนวร่วมให้กับเพื่อไทยในรัฐบาลตอนเนี้ยนาจิตไปดูดิมีพรรคไหนที่แข็งแกร่งมั่งอ่ะ
อ่าสารพัด ใช่
แล้วเชื่อถือได้มั่งอ่ะ
เออ
ไม่มี
แล้วพรรค
มีแต่พรรคแนว
แล้วพรรค
เก่าๆประเภทบ้านใหญ่ซื้อเสียงซื้อตัวสส จะจ่ายเงินให้หัวคะแนนกอบโกยกินหัวคิวงบประมาณเพื่อไปเลือกตั้งหน้ามันเป็นแต่
นั่นแหละ เออ
แนวเก่าๆแล้วนะชิดไปดูผลสำรวจของหลายโพลล่าสุดนี่นะชิด แม้กระทั่งบริษัทวิจัยระดับโลกเนี่ย
ครับครับครับ
ผลสำรวจที่มันออกมาคือคนไทยไม่อยากได้พวกนี้อยากเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
อ่า ใช่แน่นอนครับ
เนี่ย
แน่นอนครับ
คือคือตอนนี้เนี่ยไอ้คนที่คุมเกมอำนาจอยู่ ก็มืดแปดด้านเหมือนกันว่าจะแก้เกมตรงนี้ยังไง
อ่า
นะจิตมันบอกว่าให้ให้ผมให้ผมอัปเกรดเนี่ย
คือตอนนี้แม้กระทั่งในกลุ่มอนุรักษ์นิยมเอง
ฮะ เอาไปนะจิตไปต่อ
ให้
มันบอกให้ผมอัปเกรดผมกดอัปเกรดไปแล้วนะ
ให้สรุปเนาะ อ่า เอานี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปเลยหนึ่งผู้มีอำนาจเองก็เถอะ จากใคร ตอนแรกว่าจะอิงไปทางภูมิใจไทย ก็รู้สึกว่าจะจะบอกไม่ถูกว่าคืออะไรเพื่อไทยก็ต้องลุ้นกันต่อเพราะพรรคประชาชน ดูจะเป็นทางเลือกทางเลือกสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้อาจจะไม่เป็นทางเลือกเลยก็ได้เพราะนั้นเหมือนกันครับทีนี้เพื่อไทยจะเดินอย่างไงอย่างที่เราบอกมืดแปดด้านแล้วคุณจะแก้เกมอย่างไง ผมเห็นอยู่สามทางนี่นะครับหนึ่งกัมพูชา สองเรื่องเศรษฐกิจ ส่วนเรื่องคดี คงปล่อยไปตามวาระเพราะนั้นเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้คุณจะออกนู่นผมเห็นคุณตั้งจะทำนู่นตั้งจะทำนี่ตั้ง เกณฑ์อะไรดีที่คุณทักษิณคุยนักคุยหนาไม่มีใครแก้สิได้เท่าดีเท่าเพื่อไทยโชว์ออกมาเลยครับมีทางเดียวครับคุณจะทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้นได้ หมื่นที่โดนหมื่นดิจิตอลก็ยังแจกกันไม่ครบก็ยังทำอะไรไม่ได้ต่อเลยอะไรอย่างนี้หมดไปหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้น กัมพูชาคุณจัดการให้มันได้ มันอาจจะยากสำหรับการต่อรองที่มีผลประโยชน์ผมพูดตรงๆแต่ถ้าคุณใจถึงคุณสามารถทำได้ก็ทำได้ แล้วเรื่องเศรษฐกิจมาช่วยกันแก้หาคนใหม่เข้ามา ส่วนมือของคุณตอนนี้มันมีแค่ไหนผมไม่รู้เพื่อไทยตอนนี้เละเทะไปหมดแล้วมือรองมือรองหายหัวไปหมดแล้วต้องหาคนใหม่เข้ามาจริงๆนะครับไม่ได้จริงๆนะฮะพรรคอื่นๆตอนนี้แทบจะเรียกว่าเงียบสนิท ไม่มีอะไรพรรครองมารวมพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ สร้างชาติภูมิใจไทยตอนนี้แทบจะเรียกว่าทุกคนหลบหมดเนื่องจากสภาพการเมืองมันไม่เอื้ออำนวย ให้กับที่จะพูดมาก เพราะว่ามันเป็นมันเหมือนใครมาเป็นตอนนี้ก็ตายหมดเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะเอาตัวรอดไงคุณทักษิณเงียบอยู่พักหนึ่งแล้วตอนนี้ดูที่จะคิดกลยุทธ์ยังไง ให้มันเอาตัวรอดแล้วเอาประเทศให้มันรอดด้วยครับผมกับนายแมวครับ
ครับ <laughs> มืดแปดด้านเนี่ย เมื่อกี้ขอโทษ
เป็นยังไงครับครับ
เมื่อกี้ขอขอโทษคุณผู้ชมนิดนึง เมื่อกี้ที่ผมแทรกขึ้นมาว่ามันให้กดอัปเกรด
ครับผม
มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราคุยพอดีไอ้โปรแกรมที่เราใช้บันทึกกันเนี่ย
ไป
มันเด้งขึ้นมาให้ให้ผมอัปเกรด
เป็นเป็นเรื่องโปรแกรม
ผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยดันพูดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวคนจะงงว่าอัปเกรดอะไรว่ามันไปอะไรของมัน มันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหานะครับขอไปเมื่อกี้
คนขึ้นคนขึ้นโปรแกรมอยู่มันจะ
ทีนี้เออโอเค เรามาเรื่องเรา คือ
ครับ
มันอย่างที่บอกอ่ะ มันไม่ใช่มืดแปดด้านเฉพาะทักษิณเพื่อไทยอ่ะนะจิ๊ด ไอ้ผู้คุมเกมอำนาจก็มืดแปดด้านอ่ะ
ใช่
คือคือกล่าวว่า ไอ้ไอ้เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ย อ่าแบ่งแยกและปกครองให้มันทะเลาะกันพอพอพอหอมปากหอมคอพอเออมันทะเลาะกันบ้างไม่เป็นไรหรอก
หอมปากหอมคอ
แต่มันเสือกเอาเป็นเอาตายอ่ะ <laughs> นะจิ๊ด มัน มันเสือกเอาเป็นเอาตายอะไรของมันแล้วยิ่งเละเทะกันเข้าไปใหญ่เลยทีเนี้ยแล้วไอ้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 แผนที่กล่าวว่าจะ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 เล่นงานจะจัดการส้มเนี่ยนะ
เออ
ไอ้พวกฝ่ายตัวเองไอ้ยิ่งเละเทะขนาดเนี้ยคะแนนมันก็ยิ่งไปส้มหมดนะนะจิ๊ด
เออ ใช่ใช่ ไอ้พวกกระเด็นยังมาฆ่ากระเด็นเลย
เออมึงเละเทะกันอยู่อย่างเงี้ยคะแนนก็ยิ่งไปส้มหมดปกติคะแนนก็ไปส้มอยู่แล้วอ่ะ คนมันเบื่อไอ้พวกนี้อ่ะเขาก็เห็นส้มอยู่ว่าส้มเนี่ยทำงานพรรคประชาชนเนี่ยนะ
นั่นแหละ ใช่ จ้ะ
โทษนะผมเรียกส้มคือพรรคตระกูลส้มเนี่ยนะพรรคประชาชนเนี่ยเขาทำงานขยันขันแข็งตรวจสอบทุกอย่างลุยดะตรวจสอบโกงตรวจสอบทุจริตตรวจสอบงบประมาณ นำเสนอกฎหมายที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นประโยชน์กับนายทุนกับผู้มีอำนาจดั้งเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะเขาก็ทำงานขยันขันแข็งคนมันก็เห็นทุกวันอ่ะนะจิ๊ด
ใช่
ก็จะสู้ส้มสู้ส้มแต่ว่าไอ้พวกของเก่านี่ทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งทักฝ่ายทักษิณที่ไปจูบปากกับอนุรักษ์นิยมอะไรเนี่ยเละเทะกันไปหมด
ใช่
แล้วบริหารแล้วไอ้แล้วไม่รู้ว่าพยายามไอ้กลัวทักษิณจะกลับมาเป็นใหญ่ก็ต่อต้านกันใหญ่
แดงน้ำเงินนี่ก็
พอต่อต้านมันก็ยิ่งเละเทะกันไปใหญ่สิมันคืออาทิตย์คนมันทะเลาะกันน่ะมันมีใครที่ไหนมันจะมีสมาธิไปทำงานน่ะนะจิต
เออ ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
ไอ้ไอ้พวกน้องก็ขัดขวางฝ่ายทักษิณ ทักษิณก็สร้างงานไม่ออกกับอุ๊งอิ๊งก็สร้างงานไม่ออก
อ่า เออ ใช่
มันประเทศมันก็ประเทศมันโทษนะฮะประเทศมันก็เสียหายสิ
ทางโน้นก็ อืมเหนื่อยเหลือเกินพอพูดถึงประเทศนี้
นี่คือปัญหานะจิต
กับ
แล้วมันก็มาถึงจุดแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ประจานออกมาพอมีปัญหาใหญ่ๆมีปัญหาเรื่อง
ใช่ อืม
ทะเลาะกับกัมพูชามาลุกรานแล้วก็ต้องรบกันเนี่ย เรื่องภาษีภาษีคุณจะรับมือยังไงเนี่ย
ใช่
เพราะว่าพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจคุณเนี่ยก็เริ่มอ่อนแอเพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจคุณเป็นแบบเก่าของประเทศเรามันเป็นแบบเก่านะจิ๊ด
เออ ใช่ ตอนนี้เห็นจะปรับโครงสร้างกันใหญ่เลย
มัน มันไม่มีเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ๆที่จะไปขยายเอาเงินเข้าประเทศได้มากมายก็ต้องไปหวังแต่การส่งออกพอทรัมป์มัน บอกว่าไอ้ใครจะมาส่งออกประเทศมันมึงต้องจ่ายภาษีขนาดนี้นะ
เออ
ก็เดี้ยงสิครับนี่ดีนะ คือคือจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกไอ้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่นะจิ๊ด แต่
ก็ไม่ถึงกับดีครับสามหกแค่นั้นเอง
แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะจิ๊ดถ้าโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ คนไทยที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมแรงงานทั้งหลายเนี่ยตกงานกันเป็นล้านนะนะจิ๊ด
เออ เสร็จแน่เสร็จแน่
เอส เอ็ม อี เนี่ยตายกันละนาวเลยนะตายยิ่งกว่าทหารเขมรตายเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่
เนี่ย คือคือประเทศไทยมัน มันพอเข้าไปเจอสถานการณ์แบบสงครามแบบภาษีทรัมป์แบบอะไรเนี่ยมันยิ่งประจานให้เห็นว่า ข้างในคุณก็เละเทะกันอยู่การ
ใช่
พรรครัฐบาลการร่วมกันระหว่างกลุ่มอำนาจต่างๆอะไรก็เละเทะกันอยู่ พอมันเป็นแบบเนี้ย
และมีการเสนอปรับโครงสร้างเศรษฐกิจถ้าจะปรับกันที่ด้านไหนปรับยังไงผมก็ยังนึกไม่ออก
นะจิ๊ด ผมว่านะจิ๊ด เนี่ยผมนั่งนึกไปนึกมาผมนั่งนึกเดี๋ยวนี้ว่าไม่ใช่เพื่อไทยมืดแปดด้านไม่ใช่กลุ่มผู้มีอำนาจมืดแปดด้านอย่างเดียวนะจิ๊ดตอนนี้ประเทศไทยกับคนไทยนี่ก็มืดแปดด้านอยู่นะนะจิ๊ด
ใช่ใช่จะเอายังไง คือมีการเสนอปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในกลุ่มเพื่อไทยและจะปรับยังไงก็รีบปรับมาเลยจะทำอะไรก็รีบทำผมพูดตรงๆอย่ามาคุยกันจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่อย่างนี้มันไม่ทัน
เออ อ่ะ
เออ
ก็สรุปสรุปได้เท่านี้แหละนะจิ๊ดไม่ใช่เฉพาะพูดคนไทยกับประเทศไทยตอนนี้ก็มืดแปดด้านอยู่ว่าเราจะไปต่อยังไงเนี่ยมีรัฐบาลแบบนี้มีกลุ่มผู้มีอำนาจอยู่อย่างนี้ทำกันแบบนี้เนี่ยการเมืองเป็นแบบนี้เนี่ย
เหนื่อยเอา ครับ ครับ ครับ
เราจะไปต่อกันยังไงครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ครับ
เออ เออ
นี่คือ Spotlight 24กับผมพิศิษฐ์ ทานทิวแล้วก็นาจิตคุณเทพสิทธิ์โมริชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ